บรรยากาศของการยกสะดุ้งหรือว่ายกยอนะครับพี่น้องครับ หาปลานะครับพี่น้องครับมื้อนี้ลงแห ตึกแหหาปลานะครับผสมด้วยยกสะดุ้งนะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ โอ้ คึกคักแฮงครับพี่น้องครับเบิ่งครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้คึกคักอีหลีครับพี่น้องครับ นะครับได้แล้วครับพี่น้องครับ โอ้ผลทั้งผลได้บ้านนางครับพี่น้องครับ ในปะนางนะครับเป็นว่างั้นโอ้บรรยากาศคึกคักแฮงครับพี่น้องครับ เบิ่งกันครับพี่น้องครับบรรยากาศ สุดยอดนะครับบรรยากาศ โอ้ ที่นี่บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับโอ้บรรยากาศครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับบรรยากาศ สุดยอดนะครับพี่น้องครับ การยกสะดุ้งนะครับหรือว่ายกยอ สุดยอดครับพี่น้องครับเบิ่งครับ มาเบิ่งกันพี่น้องผู้ใดสิหมาน โอ้บรรยากาศนี่สุดยอดอีหลีพี่น้อง โอ้ บรรยากาศนี่สุดยอดแฮงพี่น้อง คึกคักอีหลีครับพี่น้องครับ บ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของการหาปลาลงปลานะครับพี่น้องครับ